พบกับช่องวิรชัยชาแนลนะครับ มาฟังเพลงจากศิลปินบ้านนานะครับ
จามนู
กีตาร์บางเสา รายงานตัวผม
ว้าวเลยว้าวเลย
หนึ่งเดียวในโลกครับท่าน <coughs> บทเพลงเฉลิมพระเกียรติล้นเกล้ารัชกาลที่ 9หนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งในโลกนี้ คือองค์สมเด็จภูมินทร์ พ่อหลวงของ ประชา ทรงทศพิธ ราชธรรม ปฏิบัตินานมา พระองค์ทรงแผ่เมตตา เพื่อชาวประชาร่มเย็น หนึ่งเดียว ในโลกไม่มีใครปาน ท่านทรง พระราชทาน ความช่วยเหลือต่อราษฎร ทรงพระดำริ สร้างเขื่อนสร้างฝายขุดคลอง เพื่อให้ทวยราชทั้งพ้อง มีคลองมีน้ำทำกิน พระองค์ทรงเป็น พระพ่อผู้เสียสละ ทรงมุ่งมานะ ตรากตรำกรำแดดกรำฝน ท่าน ทรงทุ่มเท พระวรกายด้วยความมองมน พระองค์ท่านทรงดันดน เป็นกษัตริย์ นักพัฒนา หนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวในโลก พระองค์ทรงคลายทุกโศก เป็นบุญโชคของปวงชาวไทย ทรงแก้ปัญหา น้ำท่วมภัยแล้งด้วยความห่วงใย ไม่ว่า จะอยู่ภาคไหน อยากให้ชาวไทย อยู่ดีกิน ดี พระองค์ทรงเป็น พระพ่อผู้เสียสละ ทรงมุ่งมานะ ตรากตรำกรำแดดกรำฝน ท่าน ทรงทุ่มเท พระวรกายด้วยความมองมน พระองค์ท่านทรงดันดน เป็นกษัตริย์นักพัฒนา หนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่ง เดียวในโลก พระองค์ทรงคลายทุกโศก เป็นบุญโชค ของปวงชาวไทย ทรงแก้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งด้วยความห่วงใย ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน อยากให้ชาวไทย อยู่ดีกิน ดี ขอรับความขอบคุณจาก ศิลปินเต่างอยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ชื่อว่าหยังครับ ว่าให้พี่น้องเพิ่นฟังหน่อยครับ รายงานตัวนะครับ
ธรรมนูญครับ
บ้านอยู่ไสครับ
บ้านอยู่สกลนี่แหละครับอยู่ในเมืองครับ
ในเมืองบ่ครับ อ๋อออกมาเล่นนำ อาจารย์ชัยเพิ่นประจำเนาะ
ครับ
อืม
มาซื้อเพลงซื้อหยังเราเพิ่นแต่ง
เพิ่นแต่งเพลงเนาะ
ผมสิไปอัดเพลงกันเนี่ยนะครับ
อืม
อาจารย์ชัยพินล็อก
ผมแค่เป็นสะพานแค่นั้นล่ะ
อ๋อขอบคุณเลย
ก็ได้เบิ่ง ครับ เพราะว่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
บางเทื่อมันก็
พี่น้องเฮา
พี่น้องเขาฟังเขาก็อันนั้น ส่วนคนแต่งก็อยู่นี่ครับ นะครับอาจารย์ชัย
ป้าเดียจ๋าได้ยินเหมือนเสียงจาน ป้าเดียจ๋าป้าเดียจ๋าได้ยินเหมือนเสียง
สวัสดีครับอาจารย์ชัยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชัย อยู่บ้านนี้เนาะครับบ้านพลนาไก่นะครับ
ครับ ป้าเดียวครับ
ผมได้ยินข่าวว่าอาจารย์นี่ แต่งเพลงไว้หลายนะผมก็เลยมาเบิ่งนะ
ครับ
พอดีมาพบกับอาจารย์เพื่อนพอดี ก็เลยให้เพื่อนร้องเพลงให้ฟังลองเบิ่งกันนะ แต่ทีนี้ อาจารย์ครับ อันแต่งเพลงไว้หลายปานใด
โย คันบ่ลืมสิประมาณ200พุ่นแหล้ว
200มันบ่ครับขายจักเพลงแล้วครับ
บ่ว่าได้ อย่ามาคิดเดียว
3-4 เพลงนี่แหละ4-5
อ่า
เพลง
อย่ามาคิดเดียวเร็วกันก็จะขายอยู่ประมาณ30-40พุ่นละ ขายไม่จ่ายตังค์ไม่จะพิจารณา
อ๋อขายยังบ่จ่ายตังค์บ่ครับมันก็
มันหลายปีแล้ว
คือว่า
เพลงละ500ผมจีบแล้ว
500กับมันมีปิ้งไก่คาเดียว <laughs> พอละแล้วไปแล้วเนาะ ของพ่อสามีเนาะพอดีเนาะ
ครับ
แค่จะดังก็ดังไป
บ่ผม มักแบบนี้นะผมก็ได้
ครับผม
ผมก็เลยมาเบิ่ง มอง หลังจากเลิกงานมาผมก็มาสัมผัสเบิ่งว่า ชีวิตเป็นแบบนี้เป็นมันแนวไหนเป็นแนวใด
คนดังฮะ ป้าเดี๋ยวจ๋า
ครับ
คนดังว่าได้เป็นดังที่ไม่อายอย่างเนาะ มาดังเอาเนื้อเฮาเด้อ
พอปิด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 
เอามาเคียงเอากระเพงเฮาแหละว่าได้
เขียนมีความลับหลายปิดซะก่อน
มันปิด
ก็ บ่เป็นหยังชีวิตเฮาอันบ้านนอกคอกนาเฮาก็ นี่เลี้ยงไก่ตี นั่งคุยกันในโฮมยามบ่ายยามหยังมา ตอนช่วงเช้าก็ไปดำไร่ดำนาเนาะ
ครับ
ตอนบ่ายก็มา นั่งร้องเพลงแบบนี้ล่ะ
ป้าเดียวนี่
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ อาจารย์ทั้งสอง
เดี๋ยว
นะครับ
บ่ได้เลย คุยกันป้า
เบิ่งแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ
ป้าเดียว